พ่อเงิน พิมพ์สังกระจายท่านผู้ชม พิมพ์สังกระจาย มีคนเดียวในโลก มีคนเดียวในโลก สาย Jamlong สวยที่สุดท่านผู้ชม พิมพ์สังกระจายท่านผู้ชม คมชัด หาดูได้ยาก พิมพ์สังกระจาย พิมพ์โบราณท่านผู้ชม สวยที่สุด ของแท้ท่านผู้ชม เนื้อหนึบนุ่ม ทองเหลืองเก่า สวยที่สุดท่านผู้ชม สาย Jamlong 062 636 3451 พิมพ์สังกระจายท่านผู้ชม พิมพ์นิยม ชัดเจนเลยท่านผู้ชม พิมพ์นิยม สวยที่สุด สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ